แต่ว่าแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียว
กลับมาแล้ว
ไม่มีคนดู
นั่งลงนั่งลงปวดขา
ว่าอยู่กับแก๊งนางฟ้า
และนาง
โอ้ย
ใช่ตอนนั้น
แก๊งนางฟ้ากินอะไรกันคะเนี่ย
ข้างหลัง ข้างหน้าคือแบบไม่รู้จะทำอะไร
พี่นั่งได้ปะนี่พี่แล้วพี่ไปนั่งตรงเสาไฟนั่น นี่นะคะผู้หญิงแท้เขานั่งแบบนี้เราก็หญิงแท้นะนั่งแบบนี้เลย ทุกคนอยู่กับแก๊งนางฟ้า เราเป็นเด็กถือของให้พี่ๆแก๊งนางฟ้า
อืมมา
สวยไหมคะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้90ออเดอร์ค่ะ
น้ำตาจะไหลคือน้ำตาตกในไปแล้วว่ามีคนมาช่วย แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส ปล่อยให้คนอื่นเครียด
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะเพื่อน
เราอย่าไปเครียดกับคนอื่น ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาช่วย2 นาทีสุดท้ายที่แบบว่าชุลมุนสุดๆในโลก
ขอบคุณจริงค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่านัก support อันนี้ก็คือแบบเวลาอยู่สนามก็คือเป็นปีกไงซ้ายขวาวิ่งตลอดใช่ไหม
แซ่บค่ะแซ่บ ตัวเลขโอเคไหมตัวเลขก็โอเคได้24บิมไม่แบบว่าบิม cap ในไลน์อ่ะบิม cap ได้ออเดอร์ที่มันยังแบบไม่ขึ้นใช่ไหมบิมตะกร้าปิวบิมเลยออกไป cap มันก็ได้อีกออเดอร์หนึ่งแล้วบิมก็กดรีก็ได้อีกออเดอร์หนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเอาออเดอร์ไหนนะคะแต่ว่า
อืม
ก็บอกไป2ยอดก็คือ17,000กับ24,000
แล้วคือข้อเสียคือ อินเทอร์เน็ตมันใช้
ใช่ค่ะ
รวดเดียวพร้อมกัน50
แล้วทีนี้
คนกลายเป็นว่า
บิมก็เลยจะไปช่องพี่
ใช่
อะไร
วิวค่ะ
พี่วิวนะพี่มอลอจะพูดชื่อช่องตลอดเลยมอยนะแล้วทีนี้ก็แบบบอกทุกคนไม่ทันจริงๆว่าจะให้ไปช่องพี่มอยนะไม่ทันมีใครอยากคุยกับพี่พลอยไหมคะ
ใช่ มยมย
อันนั้นพี่พลอยนิตากับพี่พลอยอัศรีนะแล้วก็อันนี้พี่พลอยอะไรคะ
พี่พลอย สองคนสองพลอย อันนี้
เข้าด้วย
วิว
สวัสดีค่ะ
อ่า
รินนะคะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ตะกร้าปิวค่ะปิวทั้งตะกร้าปิวไม่พอ
ไปเลย
ไลฟ์ใหม่ด้วยก็ไม่ได้
ของพี่โดนขีดของพี่โดนจำกัดอะไรไม่รู้แต่ว่าตะกร้าไม่ปลิวแต่ขายได้อะไรรู้ปะ
ค่ะ
เห็นปะ แต่ได้คนเข้าด้อมอยู่
ทำไมอ่ะ อ๋อพี่แอรินค่ะวันนี้ สวยไหมคะถ้าสวยกด 99สาคู อุ้ย
กด3 99ค่ะ
สาม
กดสาคู99นะคะ
เออ3 99ค่ะ
พี่บีมได้กี่ออได้96ค่ะพี่กดไป30,000น้องดาอีกเฮ้ย
ว้าย
จริงเหรอ
เอาจริงจัง แต่ไม่น่าจะทันเวลาหรือเปล่าพี่
จริงเหรอคะ30,000
จริงจัง
แสดงว่าบีมต้องแสดงว่ามันยังไม่รีบีมต้องออกไปใหม่ แต่ยอดมัน24,000แต่ว่ากดอีก30,000
อ๋อ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีขนมในนี้ไหมคะ
สาคู 999อยากเจอพี่คนไหนไหมคะเดี๋ยวบิมไปหาอยากเจอพี่คนไหนไหมตอนนี้ก็คือเราอยู่กับ พี่วิวพี่พลอยอิสรีพี่พลอยนิตานะแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
กินต่อค่ะ
ก็ปักตะกร้า
เฮ้ยต้องแกะเลย
ปักตะกร้า
ปักตะกร้านะคะ แล้วก็ปัก
ปักขนมปักตะกร้าขนมอันเดียว
อุ้ยปักได้ปักขนมปักขนม
ปักขนมอย่างเดียวค่ะ
ขนมคือให้น้องหน้าเวทีไปแล้วนะคะ
ใช่
แซ่บนะคะแซ่บ พี่เกดเหรอโอ้พี่เกดอยู่ไกลอ่ะ
เราไม่ได้พูดเล่นนะขนมอร่อยจริงๆเนี่ยตอนนี้นางงามกินไม่หยุดเลย
ขนมอร่อย
ใช่
ไม่ใช่แค่ฝั่งเรา
อุ้ยขายได้
เอาดู ตรงนี้ก็กินอยู่
มาใครอยากเจอใครอาบิมพาไป
เห็นไหมคะ น้องๆข้างหลังกินเลย
ขอ ออกไลฟ์ได้ไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะทุกคนค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแซ่บอีหลีค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
นั่งจ้วงกันอยู่ค่ะ
อร่อยไหมคะรสนั้นน่ะ
ว่าค่ะ แลกกันไหมคะแลกกัน
อร่อยค่ะ ไอฮิวมันจะ ที่อยู่กับกองทัพขนม
แซ่บนะคะ อันนั้นก็กินนะคะทุกคนทุกคนอยากให้ไปหาพี่เกดเหรอ วิมบอกล้าไป
แรง
พี่วิวก็คือจ้วงนะคะ
เราเคยกินดีท็อกซ์มาไหม
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
แรงมาก
อุ้ย แต่
ฝากช่องหน่อยค่ะฝากช่องหน่อยค่ะ
โอ้ยแล้วคนมาจัง
ฝากช่องหน่อยค่ะ
ฝากช่องหน่อยค่ะ WI อันนี้ฝากของตัวเองได้ปะ
เรียนที่ไหนคะเรียนที่ไหน
WI ห้านมงคลธัญญาค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เนี่ยค่ะอันนี้ไม่เห็นหนูเลยค่ะหันมาอีกค่ะไม่เห็นเลย นี่นะคะทุกคน
แซ่บค่ะแซ่บ
แต่ราคา
กดตะกร้าได้อีกนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับยอดไม่เป็นไรทุกคน
อืม
ถ้าเผื่ออยากซื้อไปกิน
ไม่เหมือนบางยี่ห้อกินแล้วไม่รู้สึกอะไร ไม่เห็นเป็นอะไร
แต่อันนี้ถ้าแนะนำจะเป็น
แล้วไม่พากันเหมือนนางฟ้านางสวรรค์กี่โมงนั่งท่ามกลางดอกไม้
อันนี้คือสภาพนางงามจริงๆใช่ไหม
ใช่
งานวัดจบ
อย่างเงี้ยแหละ
ข้าวเหนียว
เอาพี่ขนมพี่
แต่อร่อยจริงกินไหม
ขนมไหมคะ ระวังนะคะ
ลืมปักตะกร้า ลืมปักหมุด
ไม่นิดแล้วแหละ
หนูว่า
ก็แบบ
ลืม power bank ไว้ในถุงอ่ะ
ถุงไหน
เอา ต้องหาแล้วแหละ
แม่
ใช่ค่ะมันขึ้นเดี๋ยวบีมไปดูยอดย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
ไหน
ไม่
ไม่รู้อะแต่ว่าอยู่ตรงนี้
save พี่วิว save พี่วิว ไม่
งั้นหนูขอแอบหาก่อนได้ไหม
เธอทุกคนคะพี่วิวเขาแอบเช็ดเรา
ขออนุญาตหา power bank
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่วิวเขาแอบเช็ดเรา เขารอบไหมอะแอ
แก้มน่าจับมาก มีอีกรสหนึ่ง
เลยแย่งเลย สวัสดีค่ะ
พี่คิม
ว้ายโดนแย่งกินขนม
คือรสเนี้
ก็คือเมื่อกี้ไลฟ์สดนะคะแล้ว
ยยังไม่เคยกิน
ลืม power bank ไว้ในกระเป๋า แล้วคืนโจ
แล้วดูกระเป๋าแล้วดูกองกระเป๋า
และตอนนี้พี่เขาบอกว่ามีถุงนี้อยู่200 ใบ 200 ใบ
อร่อย
หาต่อค่ะหาต่ออยู่ไหน
อันนั้นปาปริก้ายังไม่ได้ลองกินแต่ว่าเนี้ย
power bank อยู่ไหน
มันเป็นซอสครีม
ช่วยด้วยต่อพี่แกนใครเจอ power bank หนูเอา
อุ้ย
อร่อย
มาคืนด้วยนะคะครีมจิรา
พี่
อร่อย
พัฒน์ค่ะ
อร่อยจริง
อันนี้เซฟ
แม่
อยากลองไหมคะ
อยากลองค่ะ
อยากลองไหมคะ ขอ
เฮ้ยเฮ้ย
อร่อย
ลองไหมคะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยนะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันมีอย่างอื่นด้วยนะเห็นเพื่อนเอามา
ชีส
อันนี้ขอลองหน่อยนะ
ทำไมบานาน่าแถมไฟเบอร์คะเนี่ย
เจอแล้วว้ายเจอ
ก่อนเลย รสไฟเบอร์นะคะ
ทุกคนคะกระเป๋า200ใบคุณคิมพัทหา power bank เห็นค่ะแล้วดูกองกระเป๋า
ในกระเติมหาไปแค่สองใบถือว่าโชคถือว่าโชคช่วยอยู่แก
คนที่มีโชคจริงๆนะคะ แสบประหาเสียง
เฮ้ยชีส
สระบุรีรักเราอยู่นะคะเจอคุณนะคะ
หัน
คอนเทนต์ชีวิต
อร่อย อือหือ
เจอ power bank แต่เหมือนว่าจะมีคนแย่งขนมไปขนมหาย
รสชาติ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะโอ้โหไม่มีแต่อยู่กับมือหนูเลย
อุ้ย เมื่อกี้มันเต็มห่อนะคะเนี่ย
ไม่ใช่
เมื่อกี้มันเต็มห่อ
เดี๋ยว
ไม่ใช่นะคะพี่พลอยนะคะ
ใคร
เลยเหรอ
ใช่นะคะเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
เต็มห่อเลยโล
พี่พลอยถือกับรองเท้าไปไหนนะ
ค่ะเอ๊ะรักกันมาคาตา
ตอบชื่ออะไรนะคะ
เราทำมาคาตาจริงๆค่ะ
ชื่อ Beem Thichanan ค่ะบีม BEEM ค่ะ
ในปากนี้รู้สึกมีกลิ่นจาฟินปะคะ
วันนี้ประกาศใช่ค่ะประกาศเข้ารอบ26คนเลย
บีม
THI มองไม่เห็น นี่มาแรกเลย
ไปแล้วไม่รู้
ให้หนูข้ามเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
เอาจริงสิ
เฮ้ยเหมือนไปงานแต่ง
ขอบคุณค่ะ
งานแต่งไทย
อ่าเพื่อนเจ้าสาว
มีเจ้าสาวเป็นแบบโอ้โห
อะไรเนี่ยตามติดยิ่งกว่าเป็นกล้องวงจรปิด
คือ
อ๋อคือ
อีกกล้องนี้ได้บานาน่าเลยทุกคน
ปาก เขา
คือเนี้ยเพื่อนเจ้า
คะไปช่องคิมพัทค่ะ KMJRP_ ค่ะขอบคุณค่ะ unfollow ช่องนี้ไป follow ช่องนู้น
ขอบคุณนะคะน่ารักมาก
แล้วคนดูอะนั่งอยู่ตรงนี้นะรู้ยัง
มันจะมีปีศาจที่จะมางานเจ้าสาวใช่ไหม
อา
คนดูนั่งอยู่ตรง่นี้
เลยแบบทุก
อะไรนะคะ
คนดูนั่งอยู่ตรงนี้
คนแต่งตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาวกัน
อ่า
ใช่
ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าสาว
ใครเป็นเจ้าสาว
คน แต่จะไม่รู้จริงๆหรอก
เจ้าสาวใส่ชุดสีแดง
อ่ะ
อีกนานไหมคะประกาศ
ถึงจะเป็นเจ้าบ่าว
ฮะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
เขาตามหาเจ้าบ่าวอยู่
ทำเรามาตอนนี้
เจ้าบ่าวใส่ชุดสีแดง
เดี๋ยวหนูเอานี่ไปให้แอดมินแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่
ไม่หมายถึง
เจ้าบ่าวดอกไม้ใหญ่มาก
ทำไมกลุ่มนี้มีตั้งสามสี่
ก็ คะ
ทำไมกลุ่มนี้มีสามสี่
ไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่รู้ค่ะ
เก็บ
ก็ ใช่
อันนี้เปิดเผยชื่อแบรนด์ได้ไหมคะ ได้คือไม่ติดสปอน ไม่มี
ของพี่ฟินไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีแบบว่าสามรสชาติคือได้หมดเลย129
มังฟิน
บาท ปักตะกร้าค่ะ
อ๋อ129 129 บาทได้สามตะกร้อตะกร้อ
ขายขายของกันอยู่
130เออก็คือเซตหนึ่งได้สามตะกร้าเอ้ยได้สามกระเป๋าเอ้ยได้สามซองเลย
สามกระเป๋า สามใช่สามซอง129 บาทคือได้สามซอง
4 32
อันเนี้ยคือ
ตกซองละ40 บาท
เราจะหาเงินซับต่อเพราะว่า
โอ้ไปก่อนนะทุกคนยังไม่ได้ออเดอร์เลย
ประกาศผลแล้วประกาศผลแล้ว
ประกาศผลแล้วประกาศผลแล้ว ไม่ได้ออเดอร์เลยเมื่อกี้
มานี่สับหน้าก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่น่ารักมากเลย
ไป ขอโทษขอโทษขอโทษ ปากโลดบ่ได้เอาปากมาเลย โอ้โหกินจริงจังมากแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาให้
ด่วนค่ะด่วน เอาโทรศัพท์ไปไหนเนาะ